ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู Honda CB 4 Tricolor ปี 2016 นะครับ คันนี้มาพร้อมท่อปลายไทเทนะฮะ ยางรถทูครับ แล้วก็โช้ค Öhlins sub tank แท้นะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับคันนี้ ยางพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ มีไฟบอกเกียร์นะครับ เลขไมล์ 24,000 นะครับ หล่อๆเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังใช้ได้นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ มีเป็นเบาะปาดนะครับ ดูนะครับ เบาะปาดนะครับ สเตอร์แต่งนะฮะ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ นี่นะครับ ซ้ายขวานะครับ หล่อๆครับ คันนี้ ได้ไปคุ้มนะครับ มีท่อไทเทโช้ค sub tank แท้นะฮะ สนใจสอบถามได้ที่เพจ HP Superbike นะครับ หรือ Line @HP Superbike มีแอดข้างหน้านะครับ มาดูคันจริงก่อนตัดสินใจได้นะครับ หรือไม่สะดวกวิดีโอคอลดูได้ตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากครับ